เคยเห็น vlog ที่เขาตัดกันมาหรือยูทูบเบอร์ที่เขาตัดกันมาแล้วแบบ slow motion แล้วใส่เพลงที่ดูแบบว่า มันเป็น moment ที่น่าเก็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาทำกันยังไงไปดูกันครับ วันนี้ผมจำลองสถานการณ์ไปเที่ยว camping แล้วกัน แล้วก็มีเด็กๆ ทีนี้ถ้าเราถ่ายจากวิดีโอกลับมาเนี่ยหรือวิดีโอที่มันแบบไม่สามารถ slow motion ได้เนี่ยมันก็จะดูอารมณ์ธรรมดาปกติ แต่ถ้าเราถ่ายแบบ super slow motion แล้วมาใส่เพลง มันก็จะดูอีกอารมณ์หนึ่งไปเลย เดี๋ยวดูนะครับมันเป็นยังไง ในวันนี้นะครับผมก็จะถือกล้อง C50 ของ Nikon นะครับ ผมก็จะปรับ frame rate ใช้ทั้งหมด 3 แบบเลยนะครับ เฟรมที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะมี 50 เฟรมก็มีนะครับ ก็เป็น 1920 1080 50p นะครับ แล้วก็ที่ผมเลือกใช้อีกเนี่ยก็จะเป็น 1920 คูณ 1080 25p คูณ 4 นะครับ ตัวนี้เนี่ย ที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่าเวลามัน playback เนี่ยเวลาเรากด play ที่ด้านหลังเนี่ยมันจะแสดงเป็น super slow ให้เราดูจากหลังจอตัวนี้เลยนะครับ
อย่างเวลาเราถ่ายเนี่ยเราก็จะหา transition ให้กับภาพ ตอนนี้ภาพที่ใช้มันก็ slow slow ใช่ไหมเราใช้ 25 คูณ 4 เราก็อาจจะแบบมาปุ๊บ ปาด มันก็จะได้ transition ของภาพ ล็อกโฟกัสไว้ก่อนนะ เล็งแล้วล็อก เล็งแล้วล็อกเสร็จ ปาด
แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเสียงมันจะไม่ถูกบันทึกมาด้วย สมมุติว่าเด็กกำลังวิ่งเล่นอยู่นะครับ เราบันทึกด้วยโหมดนี้เนี่ย มันก็จะไม่ได้เสียงตอนที่เด็กเขาหัวเราะสนุกสนานนะครับ แต่มันดีตรงที่ผมชอบนะครับ เวลาที่บันทึกตัวนี้นี่มันสามารถจะ playback ให้เห็นได้เลย แต่ถ้าเราอยากได้เสียงด้วยและอยากได้100เฟรมด้วย ผมก็จะปรับไปอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น 1920 1080 100p นะครับ 100p ตัวนี้เนี่ยเราไปใส่ speed ติดลบลงมาหน่อยนะครับ มันก็จะ slow motion ได้สวยที่สำคัญเสียงจะอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น วันนั้นเนี่ยที่ผมเลือกถ่ายผมก็จะเลือกถ่ายที่ frame rate แบบนี้หลากหลายเลย เพื่อที่ผมจะเอากลับมาดูว่า บางช่วงผมก็อยากได้ super slow แต่มีเสียงเก็บมาด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นตอนที่เขาเล่นกีตาร์นะครับ ผมก็จะใส่ไอตัวที่เป็น 1920 1080 ที่ 100p เลย ก็คือผมจะได้เสียงตอนเขาเล่นกีตาร์ด้วย แล้วก็เอามา speed ติดลบในเครื่องตัดต่ออีกทีก็จะได้เป็น super slow เหมือนเดิมเหมือนที่คูณ 4 เหมือนกันแล้วแต่ความเหมาะสมที่ผมเลือกนะครับแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ใช้กับมันก็คือเรื่องของการเอา moment ที่มันดูเป็น super slow เนี่ยมาใช้ประกอบกับเพลงแล้วก็ ใส่ เสียงผสมเข้าไปบ้างเสียงนกบ้างเสียงเด็กวิ่งบ้างเสียงอะไรเงี้ย มันจะดูเป็นวินาทีที่น่าจดจำผมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะคือถ้าเรามองภาพปกติวิดีโอปกติมันก็จะเห็นเป็นปกติแต่ถ้าเรามองอารมณ์ที่ดีๆรอยยิ้มที่มันแบบช้ามันจะถูกพิจารณาได้มากขึ้นนะครับการสื่อสารมันเหมือนกับเราเห็นแล้วเราว่า มันพิจารณาภาพนั้นได้มากขึ้นอารมณ์ที่เราเห็นมันถูกบริโภคได้มากขึ้นนะครับ การถ่ายด้วย100เฟรมเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับเพราะนั้นกล้องตัวนี้มันก็จะตอบสนองเราได้ ทั้ง2แบบเลยทั้ง100เฟรมแบบมีเสียงมาด้วยทั้ง100เฟรมแบบไม่มีเสียงมาด้วยมันก็อยู่ที่เราจะเลือกใช้งานยังไงนะครับแต่ทีนี้พอตกกลางคืนเนี่ยมันก็จะเป็น50เฟรมนะครับเพราะว่า100เฟรมผมรู้สึกว่ามันกินแสงเยอะไปนิดนึงนะครับก็เลยปรับลงมาเหลือแค่50ก็ยังแบบ ได้ slow motion เหมือนกันนะครับในช่วงแรกของคลิปเนี่ยผม set Picture Control ที่เป็นแบบ Standard ธรรมดานะครับถ่ายไปแป๊บนึงผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ผมน่าจะลองเล่นย้อมสีหรืออะไรในกล้องดูนะครับผมก็ไปลองกดดูนะว่าถ้าเข้าไป set Picture Control แล้วเนี่ยถ้าผมไม่อยากได้ Standard เนี่ยผมอยากมี Choice ตัวเลือกอะไรอีกบ้างผมกดลงไปเห็น Creative Picture Control ครับมันก็จะมี Dream มี Morning มี Pop มีอะไรแบบ Dramatic อะไรอีกเยอะเลย
ในที่นี้ผมจะลองเลือกเป็น Dream หรือเราจะเข้าปุ่มนี้ก็ได้ ที่เป็น ตัว I ตัวนี้นะ เข้าไปมันก็จะมีให้เลือก ก็จะเห็นเลยว่า สีมันจะถูก เซตหลากหลายเลยลองมาเปลี่ยนเป็น Dream แล้วก็ใช้ถ่ายอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องไปย้อมสีแล้ว ใช้อันนี้ถ่ายได้เลย
ทีนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่เทคนิคที่นำมาวันนี้ก็คือเรื่องของการจับ moment ด้วย ภาพ super slow นะครับที่เราเห็นกันสำหรับผมนะมันดูแล้วมันเป็น moment ที่น่าจดจำดีเวลาเห็นรอยยิ้มเวลาเห็นภาพอะไรที่มันช้าลงเนี่ย มันพิจารณาได้นานขึ้นนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคที่เอามาฝากกันเรื่องการ set frame rate นะครับวันนี้เป็น super slow ครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากกันติดตามกันไหมนะครับสวัสดีครับ